แล้วอะโซ่ เพลงมันเศร้ามากเลยจะบอกให้ แค่ฟังเขายังจะร้องไห้แบบ มันเศร้าจริงๆ
เศร้าจริงตอนแรกกับแฟน
เห็นไหมนึกไปดิ
ฮะ
นึกเลย
ไม่เศร้าเลยตอนเนี้ย พอมันนึกย้อนหลังเขาทิ้งเราก็ไม่มีคนใหม่ช่างแม่ง
เอาก็นึกเหตุการณ์ล่าสุดไง
มีแฟนคลับไปตั้งเยอะที่เป็นห่วงเรา
นึกเหตุการณ์ล่าสุดอ่ะมันจะช่วยได้
เหตุการณ์ล่าสุดไม่มีอะดิ
มี
มีตรงไหนวะ นี่จะมาไร้สาระ
ไม่ได้ไร้สาระเขากำลังช่วยให้จินตนาการ
ไม่ มันไม่มีอ่ะ
มี
มันไม่เศร้าอ่ะ
แล้วเมื่อวานร้องไห้ทำไม
เรื่องอารมณ์เนี่ย จริงๆเลยแบบไม่ได้อ่ะ
ใช่เหรอ
จริง เพียก็บอกว่าทำไมร้องไม่ได้ไม่เป็นไรก็ดีนะ แบบ อารมณ์มันไม่มาแล้วมันอึดอัดมากอะแบบ ไม่ไหวแล้วอะแบบทำไมไม่ได้ทีวะแบบ
เอาเหรอ
ทำไมหนูก็ร้องไห้เรื่องอะไร
ว้าว
โหไร้สาระละเนส
เอาไม่รู้เห็นคุยกันไง
เปล่าไม่มีอะไร
ก็จินตนาการไปว่า สมมติ ต้องจินตนาการว่าเขา ไปจากเราแล้วอะ แล้วแบบเราก็นึกถึงเขาใช่ไหมร้องเพลงให้เขาฟัง ไม่รู้ว่าเขาจะได้ยินไหมอะแต่แบบ ก็จะบอกไปอะ เราก็จะแบบพยายามปลอบตัวเองว่าแบบ เดี๋ยวฉันก็ชินเองอะแต่แบบมันก็เจ็บอยู่
ไอ้ยา ทำไมมันยากจัง
มันไม่ยากโซ่ชื่อเพลงมันตรงตัว ดู
ถ้าเจ็บแล้วชินเอง
และมันจะไหนนะเพลง
ไม่มี
และมันจะไม่มีใคร ทำฉันให้ดีอย่างเดิม